มาดอกแรกก็คีแล้วนะฮะ ดอกที่2ก็คีไปอีก3คลิ อันนี้คือมอนห่างจากผมเนี่ยแค่5เลเวลนะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม seal M กันอีกแล้วทุกคนปรบมือ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาชีพ Jester หรืออาชีพ Clown นั่นเองครับสำหรับตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยนะทุกคนนะคือจะเป็นสาย critical นะแต่ไม่ได้ cri จ๋าขนาดแบบจ๋าๆนะมันติด cri ทุกดอกเนี้ยไม่ใช่นะคืออย่างน้อยๆนะครับจะต้องมี cri ติดมาบ้างนะครับ ใครที่อยากจะเล่นสายนี้นะครับจะต้องหาของยังไงบ้างนะครับหรือว่าจะต้องมีของใส่ยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับคนที่งบน้อยๆเลยนะเน้นเปิดฟรีนะครับอ่ะคือผมเนี่ยสารภาพเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว sealm Clown ตัวนี้นะหรือว่า Jester ตัวนี้นะครับคือผมไม่ได้เติมเลยนะเว้ยทุกคนส่วนเพชรที่เห็นกันอยู่เนี่ยผมขายของได้นะครับมันก็สามารถทำเงินได้แหละใครที่อยากจะเล่นนะครับก็เก็บเพชรไปขายกันได้ส่วนตัวผมแล้วก็ขายบ้างขายบ้างนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ไปเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเนี่ยที่ผมตีติดคริบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างและผมใส่ของอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปดูเทคนิคนะฮะที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำนะครับร้านเติมเงินเกมออนไลน์นะทุกคนนะก็คือร้านเจน้ำการค้านั่นเองครับซึ่งร้านนี้นะครับเขาได้จดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เปิดมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลา5 ปีนะทุกคนนะใครที่อยากจะเติมเงินเกมออนไลน์ซีลออนไลน์แล้วพวกนี้ก็ไปใช้บริการเขาได้นะครับซึ่งลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับทุกคน ดู status ก่อนแล้วกันนะครับ status ของผมนะครับ PATK อยู่ที่ 1,274 นะครับแล้วก็ไปดูที่ Accuracy นะครับอยู่ที่ 54 นะความแม่นยำอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ cri เลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ cri Accuracy นะครับอยู่ที่ 2,264 นะครับถือว่าน้อยนะผมว่าถือว่าน้อยมากเปรียบเทียบกับคนที่แบบ cri จ๋าๆนะครับและต่อไป crit rate นะครับ crit rate ของผมเนี่ยอยู่ที่ 61.59% นะครับอยู่ถือว่า โอ้ต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะสำหรับสาย cri จริงๆคือผมก็อยากจะลองเล่นสาย cri นะเพิ่งมาลองต่อไปเป็น crit damage นะครับ crit damage อยู่ที่ 84.20% นะครับซึ่งไอตัว crit damage จะแรงหรือไม่แรงก็แล้วแต่นะครับมันจะไปขึ้นอยู่กับไอตัว ตัวไหนวะเดี๋ยวนะตัวนะนี่มันจะไปอยู่ที่เจาะเกราะนะครับ ยิ่งเจาะเกราะเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งติด cri ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัว PATK ก็มีผลสำคัญด้วยนะครับสำหรับ Critical นะครับที่จะทำให้ Critical แรงขึ้นนะครับอันนี้จากที่ผมเข้าใจเองนะจะผิดจะถูกยังไงเนี่ยแต่ผมเข้าใจประมาณนี้ว่าไอ้สองค่าเนี้ยมันต้องเกี่ยวเนื่องกันอ่ะมันถึงทำให้ Critical เนี่ยติดและแรงขึ้นนะครับส่วนถามว่า จะทำให้ cri ติดบ่อยเนี่ย ไปดูตรงไหนนะครับอ่ะให้ดูตรงนี้ครับ critical accuracy นะครับ ตัวเนี้ยจะทำให้ cri ติดบ่อยนะ ทีนี้นะครับเราดู status กันไปบ้างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะ เดี๋ยวตีตัวนี้ให้ตายก่อน ติด cri ไปทีนึง2,600พอพอพอยืนนิ่งๆครับ ยืนนิ่งๆพออ่ะเรามาดูของที่ผมสวมใส่กันบ้างดีกว่านะครับ คนอื่นอยาก จะใส่ยังไงไม่รู้นะ แต่ตัวผมใส่เท่านี้นะครับ มาเริ่มกันที่มีดนะครับทุกคน มีดนะครับผมจะใส่เป็นของเลเวล 31 พื้นฟ้านะครับ บวก 9 นะครับ และก็ทำออฟให้มันติด critical damage ตรงนี้นี่ cri damage นะครับ 1.95%และเจาะเกราะด้วยนะครับ ก็ PDEF นะครับ penetration นะครับ บวก 17 นะครับ ประมาณนี้นะ มีดคือถ้าเกิดใครบวกที่ 11 12 13 14 15 นะครับ บวกได้อีกเนี่ย มันก็ยิ่งแรงยิ่งขึ้นนะเว้ยทุกคน แต่ทีเนี้ยผมบวกได้เท่านี้นะครับ ผมก็เลยใส่เท่านี้ไปก่อนนะ มีตังค์เดี๋ยวค่อยบวกเพิ่ม ไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นหมวกพื้นม่วงนะครับ พื้นม่วงบวก 9 นะทุกคนนะ อันเนี้ยมันจะใส่พื้นฟ้าก็ได้ แต่ว่าทีเนี้ยคือของมันเหลือ ผมก็เลยมาลองทำบวก 9 แล้วกัน เป็นพื้นม่วงนะครับ อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะบวก Max HP ไปนะฮะ552 นะครับ เวลาบวกเนี่ยมันจะมาเพิ่มตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็ cri accuracy นะครับ บวกไปที่ 188 นะครับสำหรับ ชิ้นนี้นะครับ ส่วน option นะครับผมก็จะทำเป็นประมาณนี้ จะเน้นที่มัน cri accuracy นะครับ บวก 22 แล้วก็ต้านทานเนี่ยไอ้ต้านทานเนี่ยคือผมไม่มั่นใจไงว่า ถ้าเกิดต้านทาน cri hit เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยป้องกัน monster นะครับ ติด cri ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะ แต่ผมก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่าไม่มีเพชรม่วงในการทำออฟเพิ่มนะครับ ก็เลยอ่ะมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเสื้อนะครับ เหมือนกันเป็นพื้นม่วงเหมือนกันนะครับของเลเวล 26 นะทุกคนนะ จะบวก PDEF นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่บวกเท่านี้เลย ตั้งต้นอยู่ที่ 193 นะครับ แล้วก็ตีบวกขึ้นไปนะครับ ก็บวกขึ้นมาอีกเป็น 342 นะใช่ปะวะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อนะครับบวกขึ้นมานะ แล้วก็นี่เลยครับ cri damage บวก 11.45% นะครับ ยิ่ง cri เยอะยิ่งแรงถูกไหม แต่ก็ต้องไปพึ่งไอ้2ตัวที่ผมบอกด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน option นะผมก็ทำมาได้เท่านี้แหละมันหายากมากที่แบบว่าเราต้องการเนี่ยไอ้ที่ไม่ต้องการเนี่ยแม่งจะออกบ่อยชิบหายเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปเนี่ยผม เอามาจากตัว mage นะครับ คือตัว mage เนี่ยผมไม่ได้ไปแตะเท่าไหร่นะ ผมก็เลยอ่ะโอนของมาไว้ตัวนี้ละกัน นะครับ ผมก็เลยใส่ตัวนี้ไปก่อน จริงๆอ่ะจะใส่พื้นฟ้าก็ได้นะ พื้นฟ้าแล้วก็บวกขึ้นไปสูงๆนะครับ มันก็ ตีเหมือนพื้นม่วงเช่นกันนะ ตีบวกง่ายกว่าด้วยใช้ของน้อยกว่าด้วยนะ ประหยัดด้วยนะสำหรับสายฟรีเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้พื้นฟ้าก็พอนะครับ อันเนี้ยผมไม่ได้เติมหรอกแต่ว่า ของมันเหลือมาผมก็เลยเอามาจะลองทำดูแล้วกันเผื่อแบบจะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาคือชาวบ้านน่ะเขาก็ใส่พื้นฟ้ากันหมดแล้วมันไม่ค่อยมีใครใส่พื้นม่วง ผมก็เลยมาลองดูแล้วกัน นะลองด้วยตัวเองนะครับ แต่มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปลองใส่พื้นฟ้านะครับ อ่ะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็อัดต้านทานไปเลย ตามความเชื่อไง <laughs> ไม่รู้นะฮะว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่แค่เอามาลอง จะได้รู้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นรองเท้าเนี่ยรองเท้าเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะ ที่มันจะบวกไอตัว accuracy เยอะๆนะครับ ตัวนี้บวกขึ้นไปเยอะพอสมควรนะ แล้วก็บวกหลบหลีกด้วยนะครับ แล้วทำออฟให้เป็นตัวนี้นะฮะผมทำได้เท่านี้แหละ อย่างที่บอกครับเพชรม่วงหมดอยากจะร้องไห้โอเค อันนี้ก็คือของที่สวมใส่นะครับ1 2 3 4 4 5 ชิ้นแล้วอ่ะเราไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยสำคัญมากนะครับ เกมนี้นะครับ เกม seal M เนี่ยที่สำคัญเลยมีอะไรรู้ไหมมีประดับ นะครับ สัตว์เลี้ยง แล้วก็ตัว อาวุธนะครับ3อย่างเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นชุดคลุมชุดคลุมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้ นี่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ มันก็สำคัญหมดนั่นแหละ แต่หลัก ๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับประดับ <laughs> ผมบอกเลยประดับนี่แม่งของจริง นะอ่ะตัวนี้นะครับหางตัวนี้นะครับ จะบวก cri ทั้งคู่นะครับ cri accuracy นะครับ บวกที่ 190 แล้วผมตีบวกขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ cri damage นะครับ 25.69% โคตรเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ ถือว่าเป็น ประดับที่ดีที่สุดแล้วมั้งสำหรับผมนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับ ประดับเนี้ยมันบวก cri เยอะมากๆนะ ส่วนไอตัว option เนี่ย อย่าไปสนใจมันครับ ผมทำได้เท่านี้ เพราะว่าตรวจสอบทีหนึ่งแม่ง 1,000 เพชรม่วง ชิบหายโคตรแพง นะ ผมก็เลยได้แค่ไหนก็แค่นั้นไปนะครับ โอเค ก็อันนี้ชุดทั้งหมดแล้วเนาะส่วนอันนี้มันก็บวกด้วยนะครับ อันนี้คือทุกคนใส่กันอยู่แล้วแหละ ต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงกันสักหน่อยดีกว่านะ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราใส่กันเลยหรือทุกคนต้องมีเลยนะครับ ก็คือแมนดาโกรานะครับแมนดาโกราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่บวก critical เยอะนะ และยังไม่ได้ level up เอ้ยยังไม่ได้ evolution นะครับนี่ถ้า evolution เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ เห็นไหม critical บวกมา 200 เลยนะ critical accuracy นะบวกขึ้นมา 200 เลย ถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะบวกเป็น cri damage นะครับ ผมต้องอยากได้ไอ้นี่ดีวะแบ็ค ผมต้องอยากได้ตัวนี้ ผมมองผิด ผมบอกผิดขออภัย มันต้องเป็นตัวนี้ครับ Black Mandragora นะครับ มันจะบวก Critical Damage ไปอีก 13.63%นะครับ แล้วก็ Crit Accuracy เนี่ยบวกไป 200 นะ อันนี้คือยังไม่ได้ตีเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงขึ้นไปนะครับ ถ้าบวกเยอะๆเนี่ยมันก็น่าตรงเนี้ยมันจะน่าจะบวกขึ้นไปอีกเยอะนะ ส่วนไว้เนี่ยมันก็เป็นเจาะเกราะนะครับ หรือว่าตัวนี้ดีกว่าวะ เอาจริงๆอ่ะ เอาง่ายๆเลย 2 ตัวเนี้ย ตัวไหนก็ได้นะครับ มันจะได้เพิ่มความแรง ถ้าเป็น PDF Penetration เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะบวกการเจาะเกราะกายภาพนะ ถ้าเป็นตัว P ถ้าเป็นตัว M เนี่ยมันจะเป็นเจาะเกราะเวทนะครับ เอาง่ายๆคือได้ทั้งคู่ <laughs> ให้มันได้สักตัวหนึ่งยกเว้นตัวนี้ pink pink ไม่เอานะ pink เนี่ยมันจะไปบวก MP นะครับ คือมันไม่โอเคอะไม่โอเคเลยจริงๆ เอาแค่ 2 ตัวนี้พอไม่ white ก็ black นะครับ ไม่ขาวก็ดำ นะอ่ะประมาณนี้ ส่วนถ้าเรายังไม่ได้ EVO เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับ Crit Accuracy นะฮะบวกไปที่ 338 นะครับ แล้วก็บวกไปอีก 3 นะครับ การหลบหลีก ถือว่าเยอะนะหลบเนี่ยหลบ 3 นี่ถือว่าเยอะแล้ว แล้วก็มา option นะครับ option ที่ผมได้มาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็มี Crit Accuracy บวกไป 28 นะครับ PATK 19 Crit Damage 3.49% 3.49%นะครับ แล้วก็ Accuracy นะครับ บวกไป1แม่นยำ อันนี้บวกความแม่นยำเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กัน ตัวที่ 2 นะครับ เป็นกาขาวนะทุกคนนะ นี่หน้าตาของกาขาวก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้มานะ แล้วก็ จริง ๆ มันต้องไป Evolution ด้วยแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ Evo นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เลี้ยงเนี่ยเอง ผมไปทุ่มทุนสร้างกับแมนดาโกร่านะครับ ก็เลยยังไม่ได้มาเลี้ยงกานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมันก็บวกมาเนี่ยแหละ หลักหนึ่งประมาณหนึ่งอ่ะและตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะ นั่นก็คือกอแลนนะฮะฟ็อก นี่ตัวนี้นะครับ จะบวก critical accuracy นะ บวก 198 จริง ๆ มันอาจจะมีดีกว่านี้นะ ถ้าไปดู level up เนี่ย ตัวไฟคิสเนะก็ดี นะครับ นี่ไฟคิสเนะเนี่ยแจ่มเลยนะฮะ บวกได้ดีมากๆ บวกเยอะด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ไง มันอาจจะมี สัตว์เลี้ยงที่บวกได้ดีกว่านี้นะ แต่ผมตอนนี้ผมมีเท่านี้นะ ผมก็เลย อ่ะ ใส่ไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วส่วน option ที่ผมได้มาจากของ Fox เนี่ย ก็เป็น PATK นะ บวกมันที่ 80 แล้วก็ ป้องกันการเจาะเกราะเวท ป้องกันการเจาะเกราะ กายภาพนะ บวกมาที่ 1.91% นะครับ ถือว่า โอเค ตอบโจทย์นะฮะ option นี้ ก็ถือว่าดี ดีแหละ แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ดีกว่านี้มันก็มีนะฮะ โอเคหลักๆนะครับผมก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะ มีประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว อันนี้คือของที่ผมใส่มาทั้งหมดทั้งมวลนะฮะสำหรับ Jester สาย Critical นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักหน่อยว่ามันติดคริบ่อยแค่ไหน มาดอกแรกก็คริแล้วนะฮะ ดอกที่ 2 ก็คริไปอีก 3 คริ อันนี้คือมอนห่างจากผมเนี่ยแค่5เลเวลนะครับ5เลเวลนี่ก็มีผลแล้วนะ เวลาเราไปฟาร์มเราไปเวลเนี่ย เราก็เลือกมอนที่มันต้านทานคริต่ำๆหน่อย มันจะได้ติดคริเยอะๆนะครับ โอเค นะฮะทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่ายังไงเนี่ย คือพูดคุยกันได้นะเว้ยนะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันนะฮะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมสักนิดหนึ่งนะทุกคนนะฝากหน่อยนะครับ ไม่ต้องโอโดนง donate อะไรก็ได้ขอแค่ทำแค่เนี้ยก็พอแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้นะขอตัว ไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันทุกคนบ๊ายบาย